โมเมนมาแตะโตเปล่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ อุ้ยลูกพี่คุณชายทำอะไรนะ ค่ะ ดูนะคะ ควานเขาทำอะไรกันนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะแม่ควานสวัสดีค่ะคุณแม่โกโก้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ดวล ระหว่างควานปีดกับควานหัวนะคะ ดูด้วย <laughs> เดี๋ยวลุ้นนะคะว่าใครจะชนะนะคะแม่แม่ค่ะ ระหว่างควานหัวกับควานปีดนะคะ
แล้วต้องคอยให้กำลังใจ
เอาแล้วนะคะ
หักขากูไปกิน
มีหักขาด้วยนะคะ
โตขึ้นไปให้เขาราคาใด
กินละ
ว้าคือเลยคือ
เราโตแล้วแบบนี้ ไอ้มึงปัดคือ หลับไป
โตเซสองเซสามไปเลย
ลืมกินเลยมาหันเลย
ดูด้วยค่ะคุณแม่จันเพนค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นกันเลยดิ
เอาแล้วนะคะ
หักขา
เอาแล้วเอาแล้ว
ว่างครับว่าง
น้องสิงห์ยังไม่เปิดขายเหรอคะ ยังค่ะคุณแม่ค่ะยังนะคะ ยังไม่เปิดตลาดนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะก็ จะเปิดนะคะ ตอนนี้ครูกำลังคุยงานอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้เปิดนะคะ ใครจะชนะ <laughs> แม่ๆต้องลุ้นกันนะคะ ระหว่างควานหัวกับควานปี้นะคะ ใครแพ้ต้องทำอะไร <laughs>
ไม่มีล็อก
ย่างมองเก้าเนาะ
เย้
เอออีนี่บางทีมันอยู่นี่
ทำอยู่นี่
เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มจะโกงกันแล้วนะคะ
ไปใส่อยู่
เล่นเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่จิราพร สวัสดีค่ะ
กิจกรรมใหม่นะครับ ไม่ต้องออกแรงหรือ
<laughs> ต้องออกแรง
แต่ใช้สมองนะครับ
เชียร์เชียร์ <laughs> อย่าตีกันนะคะ กินข้าวยังคะกินแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ วันนี้มีขนมจีนนะคะ แล้วก็
นี่เชียร์ควันหัว
แม่ควานกินข้าวมันไก่นะคะวันนี้
ยางมาเป็นแล้วได้ถึงยางมาเป็นแล้ว
อยู่
เขาเรียกว่าใช้หัวนะครับผม
ใครแพ้ไปวิ่งวังทะลุวสันเออ
อะไรกันวะ น่าจะโหอยู่ เอาโหบึกยังไง
สอนว่า
เฮ้ยอันนี้ยังไว้บนจะติ
เอ๊ะดึงว่าเราก็ไปตีหนึ่งเลย
ว่าทำไมคุณ
ดีหรือ
ไปครับผม
อ๋อผมรู้แล้วคุณจะดักข้างล่าง
แล้วคือกับดิ้งเหรอ
เหลี่ยมผมสูง
เราก็ดึงมาในวันนี้จิ้มจิ้มนี่
สวัสดีค่ะแม่ควานสวัสดีค่ะพี่จอย สวัสดีจ้านะคะ
มาเร็ว
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ แม่ควานส่งควาญจ่อยประลองหน่อย <laughs> ควาญจ่อยแพ้ตั้งแต่ยังไม่เดินนะคะแม่แม่จ๋า
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว รอ เอาแล้วงานนี้
งานนี้มีสอง
งานนี้ควรหัวแพ้นะครับ
เอาแล้วนะ
งานนี้อุตส่าห์เชียร์
ปีดคิดนานเลย
อ้าวเจอสอง
<laughs> คุณแม่เจนนี่ เอาแล้วเอาละ
เจอสองนะครับผม
ยินเหรอวะ
เอาแล้วนะ โอ้ ถ้านางควานจ่อยแพ้ ถ้าวิ่งชนะแน่วะสัน
เออ
เดี๋ยว
หัวแพ้เขาละ
เดี๋ยวถ้าควานหัวแพ้จะให้ควานจ่อยประเดิมให้นะ เดี๋ยวจะลอง
เอาแล้วปีสู้ๆไม่ไหวเอาอึ่งมาช่วย
มันคือเพศ
แพ้แล้วเนาะ
แน่
แพ้แล้วเนาะ
ไผแพ้เก็บขี่สร้าง
ชนะอีกไหม
โอ้ยยังสู้อยู่ โอ้ย ยังสู้อยู่
กลัวอะไร
อุ้ยกลัว อุ้ย ไม่เปิดโอกาสให้เลย
หัวไม่มี
ยอมแพ้
ว้ายควรหัวยกมือแพ้แล้วนะคะ คนเดียว
เกมตัวหา
ต้องให้อาเก็บต้องหาผมไม่มีเบอร์แล้ว
มือเศร้าเรามาทับสร้างอยู่เด้อยู่ ผู้ใส่
เออแต่มันอยู่นี่ก็ได้คนอยู่นี่
เรามาทับสร้าง
เอาสางมาทับอยู่
อยู่บ้านผู้ใส่ไหม
น่าโชคเลย
อืม
ควานจ่อยส่งเข้าประกวดนะครับ
ที่แรกคอยว่าจะไป
ตอนนี้ดูไลฟ์หนุ่มเสกเดิน ที่รัฐ
เรื่องวิ่ง
สมานกับ น้องใบ
ไม่เป็นรองใครนะครับแต่ว่า
บุญน้องพี่บัวบาน
เรื่องสมอง
อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ
กินเลยครับ
กินเลยกินเลยนะ
อ่ะ
ตอนนี้ตลาดของเราเปิดแล้วนะครับ ใช่ครับ
ยางวะ
เอาคุณเดินแล้วบ่
เนี่ยเว้ย
โอ้ยเนาะ
เออข่อยว่าเอาไว้หม้องนี้แหละพอดีนะ พวกหมาสางมันบ่ได้ไปกินกันหนาหม้อง แม่นบ่
แม่นแม่นถูกต้องแล้ว
เมื่อไหร่มากินกันหม้องนี้
เจ้าอยู่
อ่ะโอ้มาฮอดเล่นฮอตเลยวะ
จ้ะ
เอาเลยเอาเลยครับ
ฟังแล้ว
วันนี้นะเหมาะแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ควานเดียมาเม้นด้วยติ <laughs> เดี๋ยวต้องให้ควานควานนะคะ มาประลองกันนะคะ ใบบุญเหมือนบัวบานมากใช่ไหมคะ
นี่เลยครับ
อุ้ยทีมนี้สองเลย
คือของเขาเลย
เลย
<laughs> ทีมนี้สองเลยค่ะ จะเอาชนะปีดได้หรือเปล่านะคะ
เอา ลูกโอ้ไหลเจ้าเลย
เอา ขาขาวะ
เดิน
ครับโอ้ย
จากด้านข้างควาญจ่อย
เอาลูกโอ้ไหล
ลืม กินอะไรกินอะไร
ไปนอนเปไหม นอนเปนั่นนะ
กินแต่สองเลย
คุณกินยากอยู่ครับถ้าคุณเจอมาผมนี่คุณกินยากครับผม ผมไม่เคย
อย่าลุมเซ <laughs> ปีชนะไปแล้วนะคะ
ผมต่อให้ก่อนครับผม
ควานหัวบอกว่าต่อให้ก่อนยกหนึ่ง
ครับผม
คนมาตัวบ่กินบ่หมดเด้นี่กินไหม อันนี้มันมีแต่อันนี้
จะไป
ถ้ากันยางเป็นบนยางมาที
ซ้ายโล่งๆว่าสัน <laughs> ฉลองโต๊ะใหม่ค่ะนะคะ ใช่แล้วค่ะ ครูเสือบอกว่าให้ควานฉลองโต๊ะใหม่นะคะ เอาโต๊ะมาไว้ตรงนี้ บรรยากาศได้มากนะคะ เหมาะเลย ฉลองด้วยการเขาเรียกว่า หมากรุกนะคะ แม่นบ่ แม่ควานก็บ่ค่อยแน่ใจปานใดค่ะ <laughs>
ไปนอนเป
ถ้าปีชนะอีกรอบ วันนี้ควรหัวเรียกเพื่อนมาเยอะๆเลยนะ ตรงกลางห้ามเดิน เดินปุ๊บแพ้ว่าซั้น หมากฮอตครับนะคะ อ๋อหมากฮอตใช่ไหมคะ
ไปนั่งเปไป
แสดงว่าแม่ควานเรียกผิดใช่ไหมคะ แม่ควานเรียกหมากรุกว่าซั้น แล้วนะคะ
ต่างคนต่างหมดนะครับ ต่างคนต่างหมด
คิดนานแทบปีนะ
ใครจะหมดใครจะหมดก่อนกันนะครับ
ควานได้โต๊ะกินหมูกระทะแล้วกันเพื่อน40
เอ้า
หมากรุกเดินตัวเดินจะเป็นม้า
เข้าทางเราเลยครับ
อ๋อ ใช่ไหมคะ
เข้าทางเราเลยครับ
หมากรุกเล่นยากค่ะ มีม้า มีนู่นมีนี่ อ๋อ
เข้าทางเราเลยครับ เรากินสองอุ้ย
เอาไปใช้เลย
โอ้ยนึกว่าแต่ตัวเองกินสองดีใจหมดเลย
อยู่ข้างเดียวกันเลยวะ
ปิดคิดจนผมฟูหมดแล้ว
อ้าว อ้าว
ไม่งามเลย
ชนะครับงานนี้ยังไงก็ชนะ งานนี้มั่นใจครับมั่นใจ มั่นใจมากครับ
คุณแม่ขำกันใหญ่เลย
บอกแล้วนอกจากสเต็ปควาญจ่อยจะเร็วแล้วไอคิวจะดีอีก
ตลาดเปิดแล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ควานไลฟ์อีกสักพักนะคะ ก็จะปิดนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มาตามนัดนะครับ
ให้ชมเกมนี้นะคะ เกมสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะปิดไลฟ์นะคะ ไป จัดผลไม้
มาตามนัดนะครับ
เรื่องเขาเปิดอันนั้นแล้ว
เอาเปิดไลฟ์แล้วเร็วๆ ปีดบอกอึ่งง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> เลี้ยงอึ่งง่ายกว่าเยอะใช่ไหมคะ
เห็นไหมครับเขามาตันแล้วครับ เขามาตันแล้วเขาไปไหนไม่ได้แล้วแม่แม่
เอารีบๆเดินมา
เอ้า
ครูเปิดตลาดแล้วเร็วๆ
ตอนระเบิด
สะใจเขา หลังจากไม่ได้เล่นมานาน ไปไม่ได้เลยครับ
เออคือเลยวะ ซ้อนหมดเลยวะ
ไปไหน
ปีดเอานาโนมาช่วย
อาม
ไปเลย
เลย
มาช่วยลูกทีมคุณหน่อย
รับรองชนะแน่ๆ
ไปแล้ว
มาช่วยลูกทีมคุณหน่อย
มึงไปอยู่ฝั่งเดียวมัวๆเลยแบบนี้ คือหมดเลยวะ
ควันหัว
แพ้แล้ววะ
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เร็วสิไปขายของแล้ว
มึงไปแล้วกินกันเลย
เอา
แพ้แล้วแพ้แล้ว
มาแก้เกมให้
โอเคควานปีดยอมแพ้แล้วนะคะ แม่แม่จ๋ายอมเลยปีดตันแล้วนะคะ
ปุ๊บเราหักขาสามเลย
ก็ฝากแม่ๆนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกันที่ช่องใหญ่นะคะ ครูไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหัก